สวัสดีครับวันนี้ผม Montri Garden นะครับใครปลูกฝรั่งไว้แล้วเจอฝรั่งเน่าฝรั่งมีหนอนบ้างแล้วก็ก็เริ่มปลูกฝรั่งนะครับตอนแรกๆเลยก็คือผมก็จะปลูกกิมจูขาวซึ่งกิมจูขาวได้ปลูกอยู่หลังบ้านเนี่ยตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นกิมจูแดงนะครับแต่กิมจูขาวก็เน่าเหมือนเดิมนะครับช่วงช่วงปีแรกไม่เป็นแต่พอมาเป็นช่วง ปีที่สองปีสามก็เริ่มเป็นแล้วผมก็เปลี่ยนมาเป็นกิมจูแดงนะครับตอนนี้ก็มีกิมจูแดงเบอร์หนึ่งกิมจูแดงเบอร์สามนะครับแต่สิ่งที่เจอก็คือว่าลูกก็เน่าเหมือนเดิมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมฝรั่งมันก็เน่าทุกสายพันธุ์แหละเราต้องหาวิธีแก้ที่ไม่ให้ฝรั่งเน่านะครับฉะนั้นสาเหตุของฝรั่งเน่าที่เจอเนี่ยก็คือ มันมีแมลงวันทองเนี่ยมาวางไข่ที่ลูกนะครับทำให้ลูกของฝรั่งเราเนี่ย ออ พอมันเป็นไข่เสร็จพอมันเริ่มเป็นตัวหนอนมันก็เจาะเข้าไปในลูกนะครับฉะนั้นเราต้องป้องกันไม่ให้มันมาวางไข่ที่ลูกได้ ก็วิธีแก้ที่หนึ่งเลยก็คือหนึ่งการห่อนะครับการห่อมันทำให้ฝรั่งผิวสวยด้วยแล้วก็แก้แมงวันทองด้วยก็คือหนึ่งใช้ถุงพลาสติกนี่แหละขนาด หกคูณสิบสองนะครับถ้าฝรั่งลูกใหญ่สองลูกโลก็เป็น เจ็ดคูณสิบสี่นะครับห่อตัดตูดถุงนิดนึงนะครับให้น้ำมันไหลออกได้นะเวลาฝนตกไหลจากขั้วลูกลงมาหาลูกแล้วก็ย้อยไปที่ถุงแล้วก็ตัดนิดนึงนะครับให้มันระบายน้ำได้แล้วก็ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่ากระดาษอะไรก็ได้นะครับห่อด้านนอกแล้วก็แม็กติดนะครับ ใช้สองชั้นนะอันนี้อันนี้ใช้ใช้สองชั้นยาบางคนอย่าใส่เข้าไปในถุงแล้วก็ห่อนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นวิธีการห่อที่ผิดเพราะว่าในกระดาษต่างๆที่เราห่อเนี่ยมันมีสารประหลอดอยู่นะครับ มันมีสารประหลอดอยู่มันจะทำให้เวลาเรากินแล้วก็กินประหลอดเข้าไปด้วยนะครับฉะนั้นอย่าอย่าไปห่อข้างในถุงให้ห่อข้างนอกถุงเพื่อพรางแสงอย่างเดียวนะครับ ขนาดลูกที่ทำการห่อนะครับขนาดลูกของฝรั่งที่เราทำการห่อเนี่ย เราก็จะใช้ลูกฝรั่งที่มีขนาดเท่ากับเหรียญห้าบาทนะครับความความความหน้าตัดของมันหน้าตัดของลูกอะเท่ากับเหรียญห้าบาทนะครับแต่ถ้าเหรียญหนึ่งบาทเนี่ย เล็กไปนะครับเวลาเวลาห่อบางทีอาจหลุดได้นะครับ เหรียญสิบบาทก็โตเกินไปนะครับเสี่ยงที่จะมีแมงวันทองเนี่ยมาวางไข่ถ้ายิ่งลูกเท่ามะนาวแล้วไม่ต้องนะครับอันนี้คือเกินละเกินกว่าที่จะห่อได้ละ มีไข่แมงวันทองแน่นอนนะครับ ฉะนั้นก็ห่อตั้งแต่เหรียญห้าบาทก็จะดีที่สุดนะครับแบบที่สองนะครับแบบแบบที่สองเลยก็คือหนึ่งการทำกับดัก การทำกับดักเนี่ยก็คือผมเห็นหลายๆคนที่อยู่ใน YouTube นะครับเขาก็ใช้วิธีการ ทำเอาขวดพลาสติกมาทำง่ายๆนะครับเอาขวดพลาสติกเนี่ยมาตัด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 เสร็จแล้วก็ตัด เป็นเปิดช่องเปิดรูด้านล่างเพื่อให้บินเข้าไปนะครับ เพื่อให้แมงวันทองเนี่ยบินเข้าไปแล้วก็บินออกมาไม่ได้ซึ่งหลักการมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็เอาฟีโรโมนนะครับไปซื้อฟีโรโมนมา กินแมงวันทองเนี่ยแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับมันก็จะบินเข้าไปข้างในเยอะแยะเลยนะครับก็เป็นการลดจำนวนเฉยๆนะครับเป็นการลดจำนวนลงนะช่วยเรื่องการลดจำนวนเฉยๆแต่ ก็ก็มีโอกาสที่เกิดฝรั่ง ลูกเน่าอยู่ นะครับก็ยังแก้ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าการห่อถุงนะครับแต่ก็ลดจำนวนแมงวันทองลงนะครับสรุปก็คือถ้าฝรั่งเน่าเป็นหนอนนะครับวิธีการจัดการก็คือหนึ่ง ห่อห่อลูกนะครับห่อลูกก็ใช้ถุงห่อแล้วก็ใช้กระดาษคลุมอีกชั้นหนึ่งนะครับส่วนข้อที่สองก็คือการลดจำนวนลงก็ใช้กับดักทำกับดักขึ้นมาแล้วก็ ใช้ ใช้ฟีโรโมนใส่เข้าไปแล้วก็ล่อให้ตัวแมงวันทองเข้าไปในขวดอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการจัดการ ฝรั่งลูกเน่าเป็นหนอนนะครับวันนี้ผม Montri Garden ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ